เตียงพับอเนกประสงค์ประหยัดพื้นที่ รายละเอียดสินค้า รับน้ำหนักได้ สูงสุด สองร้อย กิโลกรัม วัสดุ เหล็กแข็งแรง ทนทาน ประหยัดพื้นที่ พับเก็บง่ายใช้งานสะดวก การใช้งาน เหมาะสำหรับพักกลางวัน ใช้ในบ้าน หรือกลางแจ้ง การรับประกัน สินค้าของแท้มีประกันจากผู้ขาย เจ็ด วัน การดูแลลูกค้า ทีมงาน Support Care ดูแลลูกค้าก่อนและหลังการขายมั่นใจในคุณภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คำแนะนำการสั่งซื้อ การแก้ไขที่อยู่ ไม่รับแก้ไขหรือเปลี่ยนที่อยู่ใดๆ กรณีใส่ที่อยู่ผิดให้กดยกเลิกและสั่งซื้อใหม่ การเคลมสินค้า หากได้รับสินค้าผิดสี ผิดขนาดหรือชำรุดภายใน เจ็ด วัน ถ่ายรูปสินค้าที่ได้รับส่งทางแชทเพื่อแจ้งปัญหาทางร้านยินดีเปลี่ยนสินค้าหรือคืนเงิน แจ้งเลขพัสดุส่งคืนสินค้าภายใน สาม วัน วิธีดูแลรักษา หลีกเลี่ยงการกรีดขูดขีดด้วยของแข็งและของมีคม หลีกเลี่ยงการโดนความร้อนสูงและความชื้น หลีกเลี่ยงการถูกแสงแดดจัด เพิ่มความสะดวกสบายให้กับการพักผ่อนด้วยเตียงพับอเนกประสงค์ ที่สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัม เหมาะสำหรับทุกการใช้งาน สั่งซื้อวันนี้เพื่อประสบการณ์การพักผ่อนที่ดียิ่งขึ้น สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ